ไม่ว่าจะเป็นคนแคระในชุดเกราะหนักที่เข้าปัดป้องกระบองด้ามโตของ ogre ออกจากเพื่อนพ้องของตนอย่างไม่หวาดหวั่น เอลฟ์ที่ซุ่มยิงออกมาจากแนวหลังด้วยธนูคันงาม ทุกศรที่ปล่อยออกนำมาซึ่งชีวิตของกอบลินที่ร่วงหล่น หรือ Gladiator ใน arena ที่ต่อสู้เพื่อเงินตราและความโด่งดัง ผู้ใช้ทุกกลโกงเป็นอาวุธ เพื่อให้ได้ชัยชนะมาครอบครอง แม้ว่าวิธีการหรือเป้าหมายของการต่อสู้ของพวกเขาจะแตกต่างกันเท่าไหร่ สิ่งที่พวกเขามีร่วมกันก็คือฝีมือและประสบการณ์ในการต่อสู้ พวกเขาคือผู้ซึ่งรู้จักมักจีกับความตาย ราวกับเป็นสหายสนิท สามารถทั้งมอบมันให้กับศัตรูอย่างเชี่ยวชาญ และจ้องตามันอย่างองอาจเมื่อถึงคราวชีพวาย พวกเขาคือ Fighter นักสู้ที่หลากหลายที่สุดในโลกของ Dungeons and Dragons สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room กลับมาอีกครั้งกับวิดีโอ Dungeons and Dragons ที่ทุกคนเรียกร้อง คือช่วงนี้เนี่ย D&D ดูจะฮิตมาก ๆ ในไทย หลังจากการบูมของ Baldur's Gate 3 กับ Content Creator เมืองไทยเนี่ย ก็เริ่มจะจับเกมนี้กันมากขึ้นเรื่อย ๆ เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการทำซีรีส์วิดีโอเนื้อเรื่องคลาสใน D&D อันนี้ออกมา เพราะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทั้งคนที่อยากลองเริ่มเล่น แล้วก็น่าจะสนุกกับผมเองด้วยที่ได้เล่าเรื่องที่ผมชอบให้กับเพื่อนๆฟัง เรื่องคลาสเนี่ยผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเกือบจะเป็นอันดับหนึ่งของ D&D เลยก็ว่าได้ เพราะว่าฟีเจอร์ส่วนใหญ่ของ Player Character เนี่ยมันก็มาจากคลาสทั้งนั้น แต่ถ้าจะให้พูดกันแบบจริง ๆ แล้วเนี่ย bottom line พวกฟีเจอร์พวกเนี้ยมันก็เป็นแค่ตัวเลขทาง mechanic เท่านั้นเอง ถ้าเราเล่นมันเป็นเหมือนวิดีโอเกม แล้วก็แค่พูดว่า เอ้ย เราใช้ฟีเจอร์นู่นนั่นนี่สำหรับผมแบบเนี้ยมันไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ ผมเชื่อในการสร้าง flavor หรือว่ารสชาติในการเล่น Dungeons and Dragons คือฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสสำคัญที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้ใช้สร้างความเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครของตัวเอง แล้วก็เป็น core หลักของเกมนี้ ซึ่งเป็น role play game อ่ะคือมันไม่ใช่แค่ว่า เฮ้ย ผมใช้ Second Wind heal ตัวเองเท่านี้เท่านี้ แต่แบบมันเป็น action ของการกระทำนั้นว่ามันเป็นยังไง ตัวละครของคุณทำอะไร เขาใช้ประสบการณ์ที่ร่ำเรียนในการต่อสู้ทำสมาธิให้ไม่จดจ่ออยู่กับบาดแผล หรือว่ากู่ร้องบทเพลงของเทพเจ้าสงคราม อะไรแบบเนี้ย คือผมว่ามันเป็นวิธีการเล่นที่สนุกมากกว่าสำหรับผม ซึ่งไอการที่เราจะสร้าง flavor หรือว่ารสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ให้กับคลาสของตัวละครของเราได้เนี่ย ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า stereotype หรือว่าลักษณะทั่วไปของคลาสนั้นๆเนี่ยมันเป็นยังไงก่อน แล้วค่อยบิดให้มันตรงกับเรื่องที่เราอยากจะเล่าด้วยตัวละครนั้นๆ คือต้องเข้าใจเนื้อเรื่องของคลาสพอๆกับที่เข้าใจเรื่อง mechanic นั่นแหละ ซึ่งเนื้อเรื่องของแต่ละคลาสเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปตาม setting ในแต่ละโต๊ะที่เล่นกันนะแต่สำหรับในวิดีโอของผมเนี่ยจะเน้นไปที่ setting Forgotten Realms เป็นหลัก ซึ่งก็เป็น setting หลักของ D&D 5th Edition แล้วก็เป็น setting หลักของ Game of the Year อย่าง Baldur's Gate 3 ด้วย เพราะงั้นสำหรับเพื่อนๆที่เล่นใน setting อื่น หรือว่าเล่นใน setting Homebrew ของตัวเองเนี่ย ก็สามารถเอาตัวอย่างจาก Forgotten Realms พวกนี้ไปเขียนเป็น stereotype ของคลาสต่างๆใน setting Homebrew ของตัวเองได้เช่นกัน ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยผมยึดตาม Forgotten Realms Wiki ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่น่าจะครบครันที่สุดแล้วใน setting นี้ ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ แล้วก็คงไม่มีคลาสไหนที่จะเหมาะที่จะมาเป็นวิดีโอเปิดซีรีส์เนื้อเรื่องคลาสไปมากกว่า Fighter อาชีพนักสู้ที่ถูกมองว่าเล่นง่ายที่สุดในเกม ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าเป็นคลาสที่แบบสุดแสนจะวานิลา คือถ้าปาหินไปในดงผู้เล่นใหม่เนี่ยยังไงก็ไปตกโดนหัว Human Fighter สักคนแน่นอน แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่า Fighter เป็นคลาสที่น่าเบื่อ เพราะในทางเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย Fighter เป็นหนึ่งในคลาสที่หลากหลายที่สุดเลยก็ว่าได้ เอาละถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปหยิบน้ำหยิบหนมแล้วมานั่งฟังกันเลย Fighter หรือนักสู้เป็นคำที่ใช้เรียกเหล่านักรบที่มีทักษะในการใช้อาวุธที่หลากหลาย และมีประสบการณ์เกี่ยวกับศาสตร์แห่งสงคราม พวกเขาคือผู้ที่ยืนหยัดอยู่ในแนวหน้า พุ่งทำลายแนวรับของศัตรู ในขณะที่ตรึงแนวรบเอาไว้ เพื่อให้สหายคนอื่น สามารถเคลื่อนตำแหน่งได้ตามต้องการ Fighter ทุกคนล้วนฝึกฝนการใช้อาวุธและเครื่องป้องกันทุกรูปแบบ เพื่อที่จะสามารถใช้พวกมันตามที่สถานการณ์เรียกร้อง ไม่ว่าจะเป็นขวานสงครามด้ามใหญ่ เรเปียเล่มบาง หรือดาบใหญ่สะบั้น พวกเขาก็สามารถใช้พวกมันได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่แตกต่างกัน ซึ่งนอกจากทักษะทั่วไปแล้ว Fighter บางคนยังฝึกฝนทักษะพิเศษเฉพาะตัว ตั้งแต่การใช้ธนูไปจนถึงการใช้เวทมนต์ต่อสู้ ซึ่งจริงๆไอ้คำว่า Fighter เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นคำที่ค่อนข้างที่จะเป็นคำเชิง gameplay มากๆเลย คือเท่าที่อ่านนิยายมาเป็นสิบๆเล่มเนี่ยก็ไม่เคยเห็นมีใครมาเรียกใครว่าเป็น Fighter นะ คืออย่างน้อยก็ใน Forgotten Realms อะ อาจจะใช้คำว่าเป็นนักดาบเป็นอัศวินหรือเป็นนักรบอะไรพวกเนี้ยแต่สำหรับในคลิปนี้ผมจะใช้คำว่า Fighter ไปก่อนเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันก็แล้วกันนะ ซึ่งสำหรับ Fighter ถึงจะเป็นคลาสที่ดูมีเยอะที่สุดใน setting ก็ไม่ได้หมายความว่าใครๆที่จับอาวุธแล้วก็โบกสะบัดพวกมันได้เนี่ยจะถือว่าเป็น Fighter ทหารยาม ชาวบ้านติดอาวุธ หรือพลทหารในกองทัพเนี่ยไม่ได้เป็น Fighter กันทุกคน ส่วนใหญ่เป็นแค่ทหารที่ไม่มีประสบการณ์ และมีความรู้เกี่ยวกับการต่อสู้เพียงน้อยนิดเท่านั้น ทหารที่มากด้วยประสบการณ์ เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ในกองทัพ สมาชิกหน่วยอารักขา หรืออัศวินที่ฝึกฝนมาทั้งชีวิต ตัวอย่างเหล่านี้ต่างหากที่ใกล้กับคำว่า Fighter มากกว่า และด้วยทักษะกับประสบการณ์ในอาชีพของพวกเขา Fighter เลยมักถูกดึงดูดให้มาใช้ชีวิตเป็นนักผจญภัย ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจ dungeon สังหารสัตว์ประหลาด หรืออันตรายอื่นๆในสายอาชีพนี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เหล่า Fighter คุ้นชินในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เพียงแค่ความเสี่ยงอาจจะเยอะกว่า แต่รางวัลเองก็มากกว่าเช่นกัน เพราะว่าถ้าคุณเป็น fighter ที่ทำงานในหน่วยทหารยาม ก็คงยากที่จะได้ดาบเวทมนต์มาครอบครองได้ ในหมู่นักผจญภัยด้วยกันแล้วเนี่ย fighter ถือว่ามีภูมิหลังหรือ background ที่หลากหลายที่สุด บ้างก็เป็นอัศวินที่กำลังปฏิบัติภารกิจ หรือทหารหัวกะทิ ในขณะที่บ้างก็เป็นทหารรับจ้างที่ต้องการเพียงแค่เหรียญทองหรืออำนาจ แต่สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกัน คือรากของความเป็นนักรบ รากที่มักจะพาพวกเขาไปอยู่ในจุดที่อันตรายที่สุดในการต่อสู้อยู่เสมอ ยืนคั่นอยู่ระหว่างอันตรายและเหล่าเพื่อนพ้องด้านหลัง และแม้ fighter บางคนจะถูกเรียกได้ว่าไร้เกียรติ แต่ก็น้อยนัก หรือเรียกได้ว่าไม่มีเลย ที่จะเป็นคนขลาดที่แท้จริง fighter ทุกคนล้วนแต่เป็นผลผลิตจากประสบการณ์ของผู้ที่มาก่อน ไม่ว่าบ้างอาจจะได้รับการฝึกฝนอย่างเป็นทางการ ในขณะที่บางคนเป็นการจับพลัดจับผลูหรือครูพักลักจำ แต่พวกเขาทุกคนก็ล้วนแต่ต้องร่ำเรียนวิชาการต่อสู้มาจากที่ใดที่หนึ่ง fighter จำนวนมากได้รับทักษะจากการเป็นสมาชิกของกลุ่มติดอาวุธหรือว่ากองทัพ ในขณะที่บางคนได้รับโอกาสในการร่ำเรียนจากสถาบันการสงครามโดยตรง fighter บางคนก้าวเดินมาบนหนทางของการต่อสู้ เพราะภยันตรายต่อบ้านเกิดเมืองนอน ในขณะที่บางคนถูกเลือกหนทางให้แล้ว ในรูปแบบของประเพณีของครอบครัวหรือว่าสังคม เพราะงั้นถึงแม้จะมีที่มาหลากหลาย แต่ในฐานะผู้ที่ฝึกฝนและร่ำเรียนวิถีแห่งนักรบ ก็ไม่ยากเลยที่เหล่า fighter จะยอมรับและเชื่อมสัมพันธ์กัน เมื่อเห็นจุดร่วมนี้ของกันและกัน และในแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและอันตรายอย่างเฟรุนนั้น ไม่แปลกเลยที่จะมี fighter อยู่ทั่วทุกหนแห่ง ซึ่งก็ด้วยจำนวนที่มากนี้เองทำให้พวกเขามักจะถูกมองข้าม และจะต้องเป็น fighter ที่มีฝีมือโดดเด่นเท่านั้น ที่จะมีชื่อเสียงและได้รับความเคารพขึ้นมาได้ fighter บางคนใช้ชีวิตโดดเดี่ยว หรือไม่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่ไม่เป็นทางการ เช่นกลุ่มทหารรับจ้าง หรือกลุ่มนักผจญภัย ที่เกิดและก็ดับรวดเร็ว จนยากจะบันทึกไว้ได้ แต่ก็มี fighter บางคนที่ยึดถือในอุดมการณ์และเป็นส่วนหนึ่งของภาคีอัศวินต่างๆ เช่น Order of the Gauntlet ที่ยึดมั่นในการทำลายล้างความชั่วร้าย หรือไม่ก็เป็นส่วนหนึ่งของภาคีที่ประจำอยู่ในประเทศและรัฐต่างๆ อย่างเหล่าอัศวิน Purple Dragon Knight แห่งโคเมีย หรือ Hell Riders กองทหารม้าในตำนาน แห่งนครศักดิ์สิทธิ์เอลทูเรล ในด้านเผ่าพันธุ์ เนื่องจากไม่ว่าจะมีผิวสีอะไร หรือมีหูรูปทรงแบบไหน ทุกๆเผ่าพันธุ์ก็ล้วนแต่มีกลุ่มหรือวัฒนธรรมทางทหารกันหมด จึงไม่แปลกเลยสำหรับเผ่าพันธุ์ใดๆก็ตามที่จะเป็น fighter แต่บางเผ่าก็มีวัฒนธรรมทางการทหารหนักกว่าเผ่าอื่นๆ เช่น Half Orc ที่มักจะถูกขับไล่ออกจากทั้งสังคมของออร์คและก็มนุษย์ เลยใช้ความขมขื่นเหล่านั้น เป็นแรงในการเข้าสู่สังคมการทหารแทน หรือว่าพวก Hobgoblin ที่มีทักษะในการต่อสู้ รวมถึงการรักษาวินัยโดยธรรมชาติทำให้พวกเขาผลิต fighter ออกมามากกว่าญาติกอบลินนอยเผ่าอื่นๆ นอกจากความสามารถทั่วไปในการใช้อุปกรณ์ทางการรบและความรู้เกี่ยวกับสงคราม fighter แต่ละคนก็มักจะมีรูปแบบในการต่อสู้ที่แตกต่างกันไป บ้างก็เชี่ยวชาญในการใช้โล่เพื่อป้องกันสหายร่วมรบ บ้างถนัดอาวุธขนาดใหญ่ อาวุธถือมือเดียว ไปจนถึงการใช้ธนูและการใช้อาวุธคู่ แต่ที่พวกเขามีเหมือนกันก็คือความทนทานทั้งด้านร่างกายและจิตใจ Fighter สามารถฟื้นตัวจากการโจมตีที่หนักพอจะสังหารผู้อื่น และต่อสู้ต่อไปอย่างไม่ลดละ บ้างก็ผ่านการทำสมาธิและตั้งสติทำให้ไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด บ้างก็มีร่างกายที่ฝึกฝนไปจนถึงขั้นสูงสุดทำให้บาดแผลไม่สามารถส่งผลต่อประสิทธิภาพในการต่อสู้ได้ ซึ่งสำหรับ Fighter ที่มีประสบการณ์ แม้แต่ยาพิษหรือว่าเวทมนต์เอง พวกเขาก็สามารถสลัดผลของพวกมันออกไปได้ ราวกับว่าเป็นเจ้าของร่างกายอย่างแท้จริง ความสามารถในการควบคุมร่างกายอย่างเบ็ดเสร็จ และมีประสิทธิภาพนี้ทำให้การโจมตีของพวกเขาเนี่ยรวดเร็วกว่าคนปกติมาก และยังทำให้ Fighter สามารถเลือกที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกาย และเคลื่อนไหวร่างกายให้เร็วยิ่งขึ้นไปอีกเป็นระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งยิ่งเป็น Fighter ระดับสูงเท่าไหร่ ก็จะสามารถทำสิ่งนี้ได้บ่อยขึ้นเท่านั้น ในหน้าประวัติศาสตร์ของเฟรุนก็มีชื่อของ Fighter มากมายถูกฝากเอาไว้ แสดงให้เห็นว่าแม้จะมีเพียงแค่ร่างกายแล้วก็เพลงดาบ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถกลายเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ได้ ไม่ว่าจะเป็นแอบเดลเอเดรียนผู้สืบสายเลือดของเทพเจ้าแห่งการฆ่าสังหาร บุรุษคนแรกที่ได้รับฉายา Hero of Baldur's Gate จากเหตุการณ์ Bhaalspawn Crisis ที่ถูกเล่าออกมาในเกม Baldur's Gate ภาค 1 และ 2 ซึ่งจริงๆเนี่ยในเกมพวกนั้นเราสามารถสร้างตัวละครหลักเป็นอาชีพอะไรก็ได้ แต่ตามเนื้อเรื่อง canon แล้วเนี่ยคลาสของ Abdel จะเป็น Fighter หรืออย่าง Bruenor Battlehammer ราชา Dwarf คราวแดงลำดับที่ 8 10 และ 13 ของ Mithral Hall หนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม Companions of the Hall สหายร่วมรบที่ใกล้ชิดที่สุดของ Drizzt Do'Urden Drow Ranger ในตำนาน ซึ่ง Bruenor เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยสำหรับ Fighter คือในนิยายเนี่ยเขาจะเป็นคนเดียวที่แทบจะแบบไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเวทมนต์เลย แต่ไม่ว่าจะเป็นยักษ์น้ำแข็ง troll หรือว่ามังกรเงา ก็ไม่สามารถหยุดคมขวานของ dwarf ผู้นี้ได้ แม้แต่ Matron ยวอร์เนลบานเร่ผู้นำสูงสุดของนครดราวเมนโซเบราเซนก็ถูกปลิดชีวิตด้วยคมขวานของบรูเนอร์ผู้นี้ไปแล้วเช่นกัน อีกคนหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือดริสดูเอเดนที่ถึงแม้จะมีฉายาว่า Drow Ranger แต่จริงๆแล้ววิธีการต่อสู้ของเขาเนี่ยมันตรงกับ Fighter มากกว่า คือในช่วงที่เขายังอยู่ในเมนโซเบราซันเนี่ยเขาเข้าเรียนที่มิรีแม็กแดร์สถาบันสงครามสำหรับ Drow เพศชาย และได้รับการสอนสั่งจากแซกนาเฟนผู้เป็นพ่อให้แตกฉานในวิชาดาบคู่ ซึ่งในช่วงที่เขาออกผจญภัยเนี่ยวิชาดาบคู่ของดริสเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นเพลงดาบที่อันตรายที่สุดในดินแดนภาคเหนือ หรืออาจจะทั้งเฟรุนเลยด้วยซ้ำ นอกจากนั้นในหนังสือ Forgotten Realms Campaign Setting ใน Third Edition เนี่ยก็ยัง list คลาสของ Drizzt เอาไว้ว่าเป็น Fighter ที่ Multi Class กับ Ranger แล้วก็ Barbarian ด้วย สำหรับเทพเจ้าที่ Fighter นับถือเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในภาคีทางศาสนาอื่นๆ หรือนับถือเทพเจ้าตามความเชื่อของเผ่าพันธุ์ พวกเขาก็มักจะนับถือเทพเจ้าสงคราม ซึ่งในเฟรุนเทพเจ้าสงครามระดับสูงเนี่ยก็คือ Tempus The Foehammer ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทหารเลวหรือว่าเป็นอัศวิน ก็มักจะสวดขอพรจากเจ้าแห่งสงครามองค์นี้ทุกครั้งที่แกว่งดาบหรือว่าขึ้นศรธนู โดยคำสอนของเทมปัสเนี่ยจะเน้นไปที่การต่อสู้อย่างมีเกียรติ และปฏิเสธความขลาดเขลารวมไปถึงการสนับสนุนให้ใช้กำลังในการแก้ไขข้อพิพาทและการมองว่าสงครามเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ควรจะถูกเคารพ Fighter ใน 5th Edition เนี่ยมีอยู่ 10 subclass โดยเริ่มจาก subclass ที่ค่อนข้างจะวานิลา ได้แก่ Champion Battle Master และ Cavalier ทั้ง 3 subclass นี้เอาจริงๆ สามารถเป็น Fighter จากที่ไหนก็ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือภาคีไหนๆ ก็ไม่แปลกที่จะมี subclass เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นอัศวินทหารรับจ้างหรือแม้แต่โจรป่า ก็สามารถเป็น subclass พวกนี้ได้ เริ่มจาก Champion เป็น Fighter ที่ฝึกฝนพลังกายจนไปถึงจุดสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ฟันสะบั้นศัตรูด้วยความแม่นยำและแรงช้างสาร หรือพูดสั้นๆก็คือ cri ที่ 19 เย่สุดยอดไปเลย คือต้องเข้าใจก่อนว่าพวกคลาสพวกนี้มันออกมาตอนช่วงแรกๆของ Edition เลย เพราะฉะนั้นมันจะแบบทุกอย่างมันจะวานิลามากๆ มันจะดูเหมือนทำอะไรไม่ค่อยได้เมื่อเทียบกับพวก subclass ใหม่ๆ แต่ก็นั่นแหละ ทุกอย่างมันก็เป็นแค่ตัวเลขนะ การจะทำให้ตัวละครน่าสนใจเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ feature ต่อไปก็คือ Battle Master ที่ใช้เทคนิคในการต่อสู้ขั้นสูงที่ได้รับการสั่งสอนมา สำหรับพวกเขาแล้วเนี่ยสนามรบก็เหมือนการลงศึกษาภาคสนาม พวกเขาให้ความสำคัญกับความรู้ทุกด้านเกี่ยวกับการรบ ไม่ใช่แค่เพียงเทคนิคในการใช้อาวุธที่พลิกแพลงได้ตามสถานการณ์เท่านั้น แต่ทั้งด้านประวัติศาสตร์ ทฤษฎีสงคราม รวมไปถึงความรู้ทางการช่างเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ หรือแม้แต่การคัดอักษร และสุดท้ายในแก๊ง Vanilla Fighter ก็คือ Cavalier ผู้ที่ช่ำชองการต่อสู้บนหลังสัตว์ขี่ โดยส่วนใหญ่แล้ว พวกเขามักจะเกิดในตระกูลขุนนาง และถูกเลี้ยงดูในราชสำนัก เชี่ยวชาญทั้งการควบม้าในการรบพุ่ง พอๆกับการแลกเปลี่ยนคำพูดด้วยไหวพริบคมคายในงานเลี้ยง พวกเขามักจะร่ำเรียนวิชาการต่อสู้ที่เน้นการป้องกันเพื่อนร่วมรบทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ให้กับทั้งนายเหนือหัวของพวกเขา และเหล่าผู้อ่อนแอไปพร้อมๆกัน ต่อมาจะเป็น subclass ของ Fighter ที่ยึดอยู่กับประเทศหรือว่าวัฒนธรรม เริ่มด้วย Purple Dragon Knight หน่วยนักรบระดับสูงจากกองทัพมังกรม่วงของคอเมียร์ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่เก่าแก่และแข็งแกร่งที่สุดในเฟรุน ชื่อเสียงด้านวินัยและเกียรติยศของพวกเขาเนี่ยเป็นที่รู้กันไปทั่วทุกดินแดน การได้รับเลือกให้เข้ารับใช้ราชบัลลังก์ด้วยการเป็นอัศวินมังกรม่วงเนี่ยถือเป็นเกียรติยศสูงสุดของชาวคอเมียเลย เพียงแค่ตราสัญลักษณ์ของพวกเขาก็เพียงพอแล้วที่จะบันดาลใจให้ผู้อื่น ต่อสู้อย่างกล้าหาญมากขึ้น ซึ่งสัญลักษณ์ของพวกเขาเนี่ยมาจากมังกรดำโบราณนามว่าตอกลอร์ที่เคยปกครองผืนแผ่นดินที่กลายมาเป็นคอเมียในปัจจุบัน ซึ่งตามตำนานแล้วเนี่ยตอกลอร์เนี่ยมีอายุมากจนเกล็ดของเขาบางส่วนเนี่ยมันกลายเป็นสีม่วง แทนที่จะเป็นสีดำเหมือนปกติ อีกหนึ่ง subclass ก็คือซามูไรนักรบชั้นสูงจากดินแดนทางตะวันออกไกลนามคาราทัว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Forgotten Realms ที่สร้างขึ้นโดยมีแรงบันดาลใจจากทวีปเอเชีย โดยซามูไรเป็นชนชั้นนักรบที่ให้ความสำคัญกับเกียรติ และการรับใช้นายเหนือหัว หรือที่พวกเขาเรียกว่าไดเมียว มากกว่าชีวิตของตน อาวุธที่พวกเขาใช้คือดาบคาตานะ ที่เหล่าซามูไรมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายตน และเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศของตนและตระกูล ซึ่งส่วนใหญ่คาตานะเหล่านี้จะถูกส่งผ่านมาจากรุ่นสู่รุ่น แค่การจับปลอกดาบของซามูไรโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็ถือว่าเป็นการหมิ่นเกียรติขั้นสูงแล้ว และการสูญเสียดาบของตนไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าอับอายที่สุดเท่าที่จะเกิดขึ้นได้กับซามูไร พวกเขามักจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันกลับมา ซึ่งจริงๆแล้วแม้ว่าซามูไรจะมีอยู่ในเกือบทุกประเทศของคาราทัว แต่ในวะและโคซากุระที่มีต้นแบบมาจากประเทศญี่ปุ่น พวกเขาจะเป็นชนชั้นที่ได้รับการให้เกียรติและถือเป็นชนชั้นสูงของสังคม คือสำหรับ subclass นี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นคลาสที่ผูกอยู่กับวัฒนธรรมของดินแดนห่างไกล สำหรับใครที่อยากจะเล่นคลาสนี้ในแคมเปญที่อยู่ในทวีปเฟรุน ที่ถ้าให้เทียบกันแล้วระยะทางมันพอๆกันกับญี่ปุ่นไปยุโรปเนี่ยก็อาจจะต้องคิดหน่อยว่าถ้าเป็นซามูไรจากคาราทัวเนี่ยมาถึงดินแดนตะวันตกนี้ได้ยังไง หรือว่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานของคนที่ย้ายถิ่นฐานมาจากวะ หรือว่าโคซากุระ หรือว่าอาจจะได้รับการสั่งสอนวิชาจากคนเหล่านั้น เลยยึดถือในวิถีบูชิโด แล้วก็เลือกที่จะเดินบนหนทางของซามูไร จะเห็นได้ว่าพอเริ่มเป็น subclass ใหม่ๆเนี่ยมันจะเริ่มมี context หรือว่าบริบททางสังคม เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะขึ้น ซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญในการสร้างตัวละคร การใส่ความสำคัญว่าทำไมตัวละครของเราถึงมีคลาสหรือว่า subclass นั้นๆ แล้วพวกเขาเนี่ยคิดยังไงกับความรู้หรือการฝึกฝนของ subclass นั้นๆของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมี depth หรือว่าความลึกมากขึ้นเยอะเลย ต่อไปจะเป็น subclass ที่มีบริบททางประเภทของพลังที่ใช้เข้ามาเกี่ยวข้อง เริ่มที่ Arcane Archer พวกเขาคือ fighter ที่ศึกษาศาสตร์ธนูเวทมนต์ของเหล่าเอลฟ์ที่ถักทอพลังเวทลงในศรเพื่อให้มันมีพลังเหนือธรรมชาติ ในอดีตเนี่ยเหล่า Arcane Archer ถือว่าเป็นนักรบขั้นสูงของเหล่าเอลฟ์และมักจะปกป้องอาณาเขตของพวกเขาจากผู้รุกราน ไม่ว่าจะเป็นจากเหล่าสัตว์ประหลาดหรือว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆ ซึ่งหลังจากเวลาผ่านไปหลายศตวรรษเนี่ยวิชาเหล่านี้ก็กระจายไปสู่เผ่าพันธุ์อื่นๆในที่สุด โดยพลังที่ Arcane Archer ใช้เนี่ยก็อย่างที่ชื่อบอกมันคือพลังเวทมนต์ Arcane ซึ่งใน Forgotten Realms เนี่ยคือรูปแบบของเวทมนต์ที่เป็นการควบคุมพลังงานของ The Weave หรือสายใยแห่งเวทมนต์ผ่านการท่องคาถาและการออกท่าทางให้ออกมาเป็นผลของเวท คือเป็นเวทมนต์แบบเดียวกับที่เหล่า wizard เขาใช้กัน ต่อมาก็คือ Eldritch Knight นักรบที่ผสมผสานวิชาการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเหล่า Fighter เข้ากับการศึกษาเวทมนต์ พวกเขาฝึกฝนเทคนิคแบบเดียวกับที่เหล่า wizard ใช้ โดยเน้นไปที่ประเภทของเวทมนต์2แบบ ได้แก่ Abjuration เวทมนต์ปัดป้อง และ Evocation เวทมนต์สรรสร้าง การใช้เวทมนต์สองสายนี้เนี่ยทำให้ Eldritch Knight สามารถป้องกันการโจมตีได้มากกว่านักรบปกติ แถมยังมีระยะการทำลายที่ไกลและกว้างกว่าจากผลของเวทมนต์ แต่แตกต่างจากเหล่า wizard ที่บันทึกเวทมนต์ของพวกเขาเอาไว้ในคัมภีร์เวทส่วนตัว Eldritch Knight จะใช้การจดจำเพียงเวทมนต์ที่จำเป็นเอาไว้ในความทรงจำของตัวเองแทน ไปต่อกันที่ Psi Warrior พวกเขาคือผู้ที่มีพลัง psionic หรือพลังจิตในตัว แล้วก็ใช้พวกมันเสริมพลังกายให้กับตัวเองในการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นการเคลือบอาวุธด้วยพลังจิต หรือการสร้าง barrier มาป้องกันตัวเอง โดยสำหรับพลัง psionic เนี่ยมันเป็นหนึ่งในพลังที่หายากที่สุดใน Forgotten Realms ซึ่งผู้ใช้เนี่ยจะสามารถสร้างผลที่มันคล้ายกับเวทมนต์ด้วยการใช้เพียงแค่ความคิด แล้วก็พลังชีวิตของตัวเองเป็นเชื้อเพลิง และเนื่องจากมันไม่ได้ใช้พลังงานจาก The Weave เนี่ยทำให้มันไม่สามารถถูกตรวจจับหรือว่าป้องกันด้วยเวทมนต์ปกติได้ โดยจะมีแค่สัตว์ประหลาดบางประเภท หรือว่า คนในบางเผ่าที่เกิดมาพร้อมกับพลังนี้เท่านั้นที่จะสามารถใช้งานมันได้ ซึ่งในเผ่าพันธุ์อย่างกิตยังกี้ กิตเซอไรยวนติ ดราว และก็ดรูกาเนี่ยจะมีสัดส่วน psionic เกิดขึ้นเยอะกว่าเผ่าอื่นๆ เพราะงั้น Psi Warrior เนี่ยก็อาจจะมาจากเผ่าเหล่านี้เยอะที่สุดเช่นกัน ต่อมาก็คือ Rune Knight นักรบที่ศึกษาพลังเหนือธรรมชาติของรูน ศาสตร์โบราณของเหล่ายักษา และใช้สัญลักษณ์แห่งพลังเหล่านั้น เสริมพลังให้กับอุปกรณ์ของตน ซึ่งถ้าไม่ใช่พวกยักษ์แล้วเนี่ยคนที่จะเป็น Rune Knight ได้เนี่ยก็อาจจะต้องเรียนวิชาเหล่านี้จากเหล่ายักษาทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเองจากรูนที่ถูกสลักเอาไว้ตามที่ต่างๆ หรือจากนักปราชญ์มากวิชา เพราะว่าการไปขอเรียนกับพวกยักษ์โดยตรงเนี่ยมันก็น่าจะอันตรายแล้วก็เป็นไปได้ยากเกินไป เพราะพวกยักษ์เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไม่ชอบกินเผ่าตัวจิ๋วกว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่อยากยุ่งแล้วก็ไม่น่าจะอยากสอนวิชาของเผ่าพันธุ์ตัวเองให้กับคนอื่นง่ายๆ แต่ใน Forgotten Realms เนี่ยนอกจากยักษ์แล้วก็ยังมีอีกเผ่าหนึ่งที่มีความรู้เกี่ยวกับรูน นั่นก็คือคนแคระ เพราะงั้นใน setting นี้เนี่ย Rune Knight อาจจะได้ความรู้ทางรูนจากเหล่า Dwarf ก็เป็นได้ แต่จริงๆแล้วก็น่าจะหวงความรู้ไม่ต่างจากยักษ์เท่าไหร่ subclass สุดท้ายของ Fighter ก็คือ Echo Knight ซึ่งมีความพิเศษกว่าคลาสอื่นๆ ตรงที่มันเป็นคลาส Official ที่มาจาก Setting Wildemount ของ Matthew Mercer DM ในตำนานของ Critical Role ซึ่งเป็น setting ของ Vox Machina และก็ Mighty Nine ซึ่งใน setting นั้นเนี่ยเหล่า Echo Knight เนี่ยเป็นนักรบจาก Kryn Dynasty ประเทศของ Drow ที่ขึ้นมาตั้งรกรากบนผิวโลก พวกเขามีความช่ำชองในเวทมนต์กาลเวลา และใช้มันสร้างร่างเงาของตัวเองจากไทม์ไลน์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น เพื่อให้ออกมาช่วยจู่โจมศัตรูด้วยการโจมตีจากทุกทิศทาง ซึ่งถ้าจะมาปรับให้เข้ากับเนื้อเรื่องของ Forgotten Realms เนี่ย ผมว่าก็อาจจะต้องโยงเข้ากับเวทมนต์กาลเวลา หรือที่เรียกว่า Chronomancy ซึ่งเป็นสายเวทมนต์ที่หายากแล้วก็ลึกลับมากๆ มีเพียงพวก Arcanist แห่ง Netherese ประเทศแห่งจอมเวทที่ล่มสลายไปเมื่อหลายพันปีก่อนปัจจุบันเท่านั้น ที่เคยศึกษาและใช้งานพวกมัน ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า Black Obelisk แท่นหินสีดำลึกลับ ที่กระจัดกระจายไปทั่วเฟรุน หลังจากที่อาณาจักรบนท้องฟ้าของพวกเขาล่มสลาย โดย Obelisk พวกนี้เนี่ยมันก็โผล่มาในหลาย ๆ แคมเปญของ 5th Edition และพวกมันเนี่ยมีพลังในการเปลี่ยนแปลงกาลเวลาและก็ความเป็นจริง บางทีตัวละคร Echo Knight ของคุณเนี่ยอาจจะได้รับพลังงานกาลเวลามาจาก Obelisk เหล่านี้ก็ได้ หรืออาจจะได้มาจากอุปกรณ์เวทมนต์อื่น ๆ ที่มาจากยุค Netherese อีกหนึ่งความเป็นไปได้ก็คือ พลังจาก Shadowfell มิติแห่งเงา ที่มีคุณสมบัติในการสร้างภาพสะท้อนหรือร่างปลอม คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับมิติแห่งความมืดนั้น และก็สามารถควบคุมเงาของตัวเองให้มาต่อสู้ร่วมกัน ซึ่งในเผ่าที่เป็น Playable Race ที่เกี่ยวข้องกับ Shadowfell เยอะๆเนี่ย ก็จะมีชาดาไคเหล่าเอลฟ์ที่ถูกทอดทิ้งเอาไว้ในดินแดนแห่งความมืด และนับถือ Raven Queen เทพีผู้แสนลึกลับ เป็นเทพเจ้าประจำเผ่า เพราะงั้นเนี่ยถ้าจะมี Echo Knight อยู่ใน setting ของ Forgotten Realms ผมก็คิดว่าน่าจะมาจากเผ่านี้เนี่ยเยอะที่สุดแล้ว และนั่นแหละครับก็คือเนื้อเรื่องของ Fighter ใน D&D สำหรับ Fighter เนี่ยผมว่าเป็นคลาสที่สนุกในการ build นะ เพราะว่ามันเป็นคลาสที่ได้ ability score improvement หรือว่า feat บ่อยกว่าคลาสอื่นๆมาก มันเลยสามารถ customize build ได้เยอะมาก ซึ่งก็ถูกสะท้อนออกมาในเนื้อเรื่องที่เขาชอบเน้นว่า Fighter แต่ละคนเนี่ยมีสไตล์ที่แตกต่างกันไป ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไอเดียคร่าวๆ ทางเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ Fighter จากวิดีโอนี้นะ คือก็อยากให้ลองเอาไปปรับใช้ในการสร้างแล้วก็การ roleplay ตัวละครของตัวเองดู คิดว่ามันน่าจะช่วยให้การเล่น Dungeons and Dragons ของเพื่อนๆเนี่ยสนุกแล้วก็ลึกมากขึ้น ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยจริง ๆ มันจะเป็นยังไงก็ได้นะ คือผมไม่ได้จะมาบอกว่าการเล่น D&D มันจะต้องยึดเนื้อเรื่องเป็นหลักต้องแบบว่าตรงตาม lore ที่เขาเขียนเอาไว้ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้นเลย มันเป็นเกมที่คุณสร้างขึ้นมาจะให้มันเป็นยังไงก็ได้ ถ้าคนในโต๊ะของคุณสนุก นั่นก็ถือว่าโอเคที่สุดแล้ว แค่เรื่องเนื้อเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมชอบ แล้วก็ถ้าผมเล่น D&D เนี่ยผมก็อยากให้แบบว่าโลกของมันเป็นตาม lore นี้อะไรเงี้ย เพราะว่าผม enjoy ในรูปแบบนี้มากกว่า หลังจากนี้เนี่ยผมก็น่าจะทำวิดีโอเนื้อเรื่องคลาสออกมาอีกจนครบ เพราะงั้นถ้าอยากให้ทำของคลาสไหนเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันดูได้นะ หรือว่าอยากฟังเนื้อเรื่องส่วนไหนเกี่ยวกับ Forgotten Realms อีกก็มาบอกได้เหมือนกันอ๋อแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเคยสร้างตัวละคร Fighter มาแล้วเนี่ยก็ลองเอาคอนเซปต์ของตัวละครมาแปะในคอมเมนต์ดูแล้วกัน เผื่อว่าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยจะได้ดูเป็นตัวอย่าง หรือว่าดูเพื่อไม่เป็นตัวอย่าง นั่นแหละสำหรับวันนี้ผม Mac The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันในวิดีโอหน้า โอซือ